โยซาสวัสดีวัยรุ่นอเมริกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาสอนวิธีการนะครับ ปรับเจ้าตัวจอคอมพิวเตอร์นะของเราเนี่ยให้เป็น refresh rate ตามที่เราซื้อมานะครับ หลายคนเนี่ยบอกมาว่าพี่วิธีการปรับจอมันให้มันแบบลื่นๆทำยังไงนะท่านผู้ชมนะ <coughs> วิธีการทำเนี่ยก็ทำตามไม่ยากนะท่านผู้ชมนะ เพราะว่าหลายคนเนี่ยซื้อจอแพงๆมานะครับ มันมี 144 เฮิร์ตนะท่านผู้ชมนะ หรือว่า180 เฮิร์ต240 เฮิร์ต360 เฮิร์ต500 เฮิร์ตอะไรอย่างนี้นะท่านผู้ชมนะ หลายคนบอกเฮ้ยพี่ไม่รู้จะปรับยังไงอ่ะแบบจอมันแบบเหมือนแบบ 60 เฮิร์ตแบบมันไม่ลื่นนะเออนะท่านผู้ชมนะ ก็วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการปรับกันเลยนะครับท่านผู้ชมนะประจำปี 2024 นะบน Windows 11 นะ Windows 10 ก็ใช้งานเหมือนกันได้นะครับท่านผู้ชมนะแตกต่างกันนิดหน่อยนะครับขั้นแรกนะครับก็ให้คลิกขวาที่หน้าจอว่างๆนะครับบนหน้าจอของเราเลยนะท่านผู้ชมนะบนจอที่เราต้องการให้มันลื่นนะครับตามที่เราซื้อมานะท่านผู้ชมนะ อย่างเช่นเราซื้อมา 144 เฮิร์ตเนี่ยจอมัน run ได้แค่ 60 เฮิร์ตนะตอนนี้นะท่านผู้ชมนะเราก็จะทำการปรับมันเนาะกดคลิกขวาที่จอโล่งๆนะท่านผู้ชมนะขึ้นมา 1 ครั้งนะครับแล้วก็ไปเลือกที่คำว่า display setting นะฮะ จากนั้นมันจะขึ้นมาอย่างนี้แล้วนะท่านผู้ชมนะ เราจะเจอคำว่า system แล้วก็ display ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมนะให้เราทำการเลื่อนลงมาเลยนะเลื่อนลงมานะครับท่านผู้ชมเลื่อนลงมาหาคำว่าadvanced display ตรงนี้นะครับ กดติ๊กเข้าไปปึ๊บนะฮะจากนั้นนะครับเราก็กด select ก่อนนะครับตรงนี้นะครับกดที่ชื่อจอของเรานะท่านผู้ชมนะที่เราต้องการปรับนะบางคนเนี่ยจอมันแบบว่าจะแปลกๆหน่อยนะท่านผู้ชมนะเออก็ดูที่ชื่อจอเราที่เราซื้อมานะของพี่มันเป็นจอตัวนี้นะครับเป็น AOC นะครับ 24 G2 W1 G4 นะท่านผู้ชมนะตัวนี้นะครับกดติ๊กไปหนึ่งครั้งนะครับ จากนั้นนะครับเราจะเห็นนะครับว่าการ์ดจอ info ขึ้นมามีอะไรบ้างนะครับ จะมีหน้าจอของเรานะครับที่ต่อกับการ์ดจออะไรอยู่ของผมเป็น RTX 4070 นะแล้วมันขึ้น 60 เฮิร์ตตรงนี้ที่จริงอะจอพี่มันใส่ได้สูงสุด 144 เฮิร์ตนะเราจะไปเลือกที่คำว่า Choose a refresh rate นะตรงนี้นะท่านผู้ชมนะเลือกกดเลือกขึ้นมาครับตรงนี้นะครับมันก็จะมีตัวเลือกต่างๆ ขึ้นมาให้ได้กดนะพี่ก็จะเลือกไปที่สูงสุดเลยก็คือ 144 เฮิร์ตนะครับกดที่เข้าไปปุ๊บเราจอมันจะกระพริบทีนึงเนาะไม่ต้องตกใจนะครับ จากนั้นเมื่อมันมาแล้วก็กดคำว่า Keep Change นะตรงนี้นะแค่นั้นเองนะครับ จอมันก็จะลื่นแล้วเป็น 144 เฮิร์ตนะ หรือว่าตามที่การ์ดจอหรือว่าตัวจอเรารับไหวนั่นเองนะครับท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับวิธีการปรับ refresh rate จอนะท่านผู้ชมนะก็ไปทำตามกันได้นะครับท่านผู้ชมนะสำหรับวันนี้พี่โคขอตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้า